สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องแนวทางการค้นพบอิสรภาพภายใน แล้วก็เอ่อการดับทุกข์นะคะ ผ่านการเจริญสติตามแนวทางของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ จากธรรมบรรยายชุด รู้สึกกายรู้สึกใจที่บันทึกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ครับ เป็นแนวทางที่เอ่อค่อนข้างตรงไปตรงมามากนะครับ เน้นปฏิบัติจริง หัวใจสำคัญเลยก็คือการรู้สึกตัวเนี่ยแหละครับ เพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติของจิตใจ ความคิดต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น
อ๋อค่ะ
จุดประสงค์ก็คือเอ่ออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญ แล้วก็วิธีปฏิบัติที่มันจับต้องได้จริง ๆ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย เพื่อให้เข้าใจลึกซึ้งขึ้นนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นกันเลยดีกว่า จุดแรกเลยทำไมคนเราถึงทุกข์คะ หลวงพ่อเทียนท่านชี้ไปที่การลืมตัว
ครับผม
คือเหมือนเราปล่อยให้ความคิดมันฟุ้งซ่านวุ่นวายไปเรื่อยจนเราเอ่อโดนมันครอบงำไปเลย
ใช่เลยครับ พอเราลืมตัวหรือว่าขาดสติไปเนี่ย เราก็จะไม่เห็นความคิดที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับทำให้เราตกเป็นทาสของกิเลสพื้นฐานเลย คือโลภะความอยากได้ โทสะความโกรธ แล้วก็โมหะคือความหลง
ค่ะ ทีนี้พอเราเริ่มหยุดไอความคิดวุ่นวายพวกนี้ได้ ด้วยการรู้เห็นแล้วก็เข้าใจมันตามเป็นจริง นั่นแหละครับคืออิสรภาพขั้นต้นเลย
ฟังดูเหมือนว่าการเป็นพระอริยะขั้นต้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับชุดที่ใส่หรือว่าสถานะภายนอกเลยนะครับ แต่คือภาวะที่กายวาจาใจของเราไม่วุ่นวายแล้ว เพราะว่าไม่ลืมตัว แล้วคำถามสำคัญคือ แล้วเราจะหยุดความคิดที่ว่าเนี่ยยังไงคะ มีเครื่องมืออะไรแนะนำไหมครับ
เครื่องมือหลักเลยนะครับ ก็คือการเจริญสติ
เจริญสติ
ใช่ค่ะ หรือการรู้สึกตัวให้มันต่อเนื่องให้มากๆครับ
อ๋อ ทั้งในท่าทางใหญ่ ๆ อย่างยืนเดินนั่งนอน
ครับผม แล้วก็รวมถึงการเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะ อย่างเช่น คู้เหยียด หรือแม้แต่กระพริบตา หายใจเข้าออก
โหละเอียดเลยนะครับ
คือให้มีสติรู้ทันการเคลื่อนไหวของร่างกาย แล้วก็รู้ทันความคิดที่มันแวบเข้ามาในใจเราด้วย
มีการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยนะครับ เหมือนที่ว่าสติเหมือนเราจุดไฟในที่มืด
ครับ พอสติมาปุ๊บ ความมืดคือความไม่รู้ ความหลง ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ มันก็หายไปเอง แสดงว่าพวกความโกรธ ความโลภ ความหลงเนี่ย มันจะโผล่มาได้เฉพาะตอนที่เราเผลอหรือว่าลืมตัวไปเท่านั้นเองเหรอคะ
ถูกต้องครับ ตอนที่เรามีสติรู้ตัวอยู่เนี่ย กิเลสมันเกิดขึ้นไม่ได้ และประเด็นสำคัญที่หลวงพ่อเน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือ การเห็นความคิด
เห็นความคิด
ใช่ครับ ไม่ใช่การกระโดดเข้าไปในความคิดนั้น พอความคิดมันผุดขึ้นมา แบบคิดปุ๊บเนี่ย ให้เราเห็นมันทันที เห็นปั๊บ แค่นั้นเลยครับ มันจะหยุดการปรุงแต่งต่อ
อ๋อ อ
เหมือนเราหันกลับมา ไม่ไหลตามน้ำความคิดไป ซึ่งก็คือการทวนกระแสความคิดฝ่ายต่ำหรือว่ากิเลสนั่นเองครับ
ที่ว่าเห็น นี่หมายถึงแค่รู้ว่า อ๋อ มีความคิดเกิดขึ้นนะ แต่ไม่ต้องไปพิจารณาเนื้อหาหรือไปตัดสินว่าดีไม่ดีถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ แค่รู้ทันมัน แล้วก็ปล่อยวางไปเลย โดยเฉพาะพวกความคิดที่ผุดขึ้นมาเองนะครับ ที่เราไม่ได้ตั้งใจจะคิดมันขึ้นมาเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่มันจะพาเราไปสู่ความทุกข์ หรือที่เรียกว่าสมุทัย คือเป็นเหตุแห่งทุกข์จริง ๆ
ค่ะ
ส่วนความคิดที่เราตั้งใจคิด เช่น คิดเรื่องงาน วางแผนแก้ปัญหาอะไรพวกเนี้ย อันนี้มันเกิดจากสติปัญญา เราก็ใช้มันไปตามหน้าที่ครับ ไม่ต้องไปพยายามหยุดมัน แค่รู้ตัวว่าเรากำลังคิดเรื่องนี้อยู่ ก็พอแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการเจริญสตินี่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การต้องไปนั่งหลับตาในห้องเงียบๆคนเดียวเลย
ไม่เลยครับไม่เลย นี่คือจุดเด่นมากๆของแนวทางนี้เลยครับ คือการปฏิบัติกับธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ครับ ธรรมชาติก็คือกายกับใจของเรานี่แหละ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะเคลื่อนไหวมือเบาๆ ที่หลวงพ่อท่านสอน
อ๋อ ท่าสร้างจังหวะ
ครับ หรือแค่รู้สึกตัวตอนทำงาน ตอนกินข้าว อาบน้ำขับรถ ได้หมดเลย การกลับมารู้สึกตัวบ่อยๆ อย่างนี้นะครับ คือการสะสมเหตุ
ค่ะ เหตุคือการรู้สึกตัว
ใช่ครับ พอเหตุปัจจัยมันพร้อม ผลคือปัญญา หรือความรู้แจ้งในธรรมชาติของกายของใจ มันก็จะเกิดขึ้นเอง
เข้าใจเลยค่ะ ไม่ต้องท่องอะไรไม่ต้องเพ่งอะไรเลย แค่รู้สึกกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ ในปัจจุบัน ทั้งการเคลื่อนไหวทางกายแล้วก็ความคิดในใจ แต่ว่าการรู้สึกตัวตลอดเวลานี่ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่พอเอาเข้าจริงคงต้องอาศัยการฝึกฝนความต่อเนื่องน่าดูเลย
แน่นอนครับ มันต้องอาศัยความเพียร ความต่อเนื่อง แต่ผลของมันก็คุ้มค่ามากนะครับ หลวงพ่อเทียนท่านชี้ว่า นิพพานเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือว่าต้องรอชาติหน้าอะไรเลย
เหรอคะ
ครับ แต่มันคือสภาวะจิตใจที่สงบที่มันว่างจากกิเลส คือโลภโกรธหลง ชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนสมบัติที่มนุษย์เราทุกคนมีอยู่แล้ว เป็นพื้นฐานเลยครับ
มีอยู่แล้ว
ครับ เพียงแต่มันอาจจะถูกความคิดปรุงแต่งเรื่องอดีตบ้าง เรื่องอนาคตบ้างมาบดบังเอาไว้เท่านั้นเอง
พอเรามีสติรู้ทันปัจจุบันปุ๊บ ความคิดปรุงแต่งเหล่านั้นมันก็ดับไป
ครับผม
พอไม่มีความคิดปรุงแต่งความทุกข์ในขณะนั้นมันก็ไม่มี อ๋อ นั่นก็เหมือนเป็นนิพพานชั่วขณะเลยสิคะ จิตใจก็อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าอุเบกขา คือมันวางเฉยเป็นกลางๆ ไม่แกว่งไปตามอารมณ์สุขหรือทุกข์ แค่รู้ตามความเป็นจริง
ใช่ครับ ซึ่งการเข้าถึงสภาวะแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่การไปยึดติดกับสิ่งภายนอกนะ แม้แต่รูปกายของพระพุทธเจ้าเอง ดังเรื่องของพระวักกลิที่ตอนแรกท่านเอ่อหลงไหลในความงามของพระพุทธเจ้ามากๆเลย
ค่ะจำได้ค่ะ
แต่พระองค์ก็ทรงสอนว่าการเห็นธรรมที่แท้จริง ไม่ใช่การเห็นรูปกายที่ยังไงก็ต้องแก่ต้องตายไป แต่คือการเห็นสภาวะธรรมภายในที่มันไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย คือนิพพานนั่นเอง ใครเห็นธรรมคนนั้นแหละครับ ถึงจะชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญตามแนวทางของหลวงพ่อเทียน ก็คือการกลับมารู้สึกตัวให้ต่อเนื่องอยู่เสมอนะคะ ทั้งกายและใจ เพื่อที่จะได้รู้เท่าทันความคิดปรุงแต่ง ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง การฝึกฝนสติในทุกๆการเคลื่อนไหว ในทุกลมหายใจ ก็คือทางตรงที่สุดสู่ความสงบแล้วก็อิสรภาพในใจเรานี่เอง
ใช่เลยครับ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่เอ่อน่าสนใจมากๆนะครับ หลวงพ่อเทียนท่านเคยเปรียบเทียบไว้นะครับว่า ความรู้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะเปรียบเหมือนใบไม้ทั้งป่าเลยก็ได้ไม้ในกำมือเดียวเท่านั้น
ใบไม้แค่กำมือเดียว
ครับ ซึ่งหลวงพ่อเทียนท่านชี้ว่า ไอ้ใบไม้กำมือนั้นน่ะก็คือการดูความคิด หรือการเจริญสตินี่แหละครับ
โห นั่นหมายความว่าการมุ่งไปที่การรู้ทันความคิดเพียงอย่างเดียว อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ครอบคลุมทั้งหมด สู่การดับทุกข์ได้จริง ๆ หรือเปล่า อืม น่าเก็บไปพิจารณาต่อนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามค่ะ